สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือพารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดราศีธนูในเดือน ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมก็เริ่มเปิดไพ่เลย วันนี้ก็จะพูดให้เร็วที่สุดนะครับผม ไพ่แรกได้ไพ่สองถ้วยนะครับผมสองถ้วยนี้เป็นไพ่ของคนทำพันธสัญญากัน และเป็นไพ่ของการแต่งงานเป็นไพ่ของการจดทะเบียนสมรส แต่อย่าเข้าใจผิดนะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับอะไรพวกนี้เทือกนี้หมด มันเป็นไพ่ของการ ร่วมหุ้นก็ได้พูดง่ายๆคือการเซ็นเอกสารสัญญาปรองดองหรือร่วมหุ้นส่วนมันแนวเนี้ยแนวเนี้ยแนวเนี้ยเราเรียกว่าแนวนี้ก็แล้วกันนะ แต่ว่าเรามาพูดก่อนแล้วความจริงผมก็พูดทุกคลิปแหละถ้าใครติดตามคลิปผมก็จะรู้ ว่า ใบแรกนี่มันหมายถึงอะไรใบแรกมันหมายถึงดวงจรไพ่สามใบนี่หมายถึงดวงจรหมดดวงจรคืออะไรดวงจรก็หมายถึงดวงทั่วไป หมายถึงว่า คือต้องกล่าวก่อนว่าใบแรกนี่คืออดีตดวงจรคืออดีตอดีตก่อนที่จะถึงเดือนปัจจุบันที่ผมทำนายอดีตสักสามเดือนสองเดือนหนึ่งเดือนมันคืออดีตคร่าวๆสักเดือนอ่าผมเริ่มทำสมมติว่าผมเริ่มทำนายเดือนตุลาคม ก็จะเป็นใบที่สองคือปัจจุบันแต่ก่อนหน้าเดือนตุลาคมนั่นนะก็คือเดือนอะไรเราก็เราจะทำนายก่อนหน้านั้นคือใบนี้สักสองสามเดือนอะไรก็แล้วแต่มันคืออดีตแต่ไพ่ใบที่สองคือทำนายเดือนตุลาคมคือปัจจุบันนะพอเข้าใจนะไพ่ใบที่สามคืออนาคตอันนี้ผมก็พูดทุกคลิปคงไม่ต้องพูดซ้ำอีก นะครับผม อนาคตอันนี้เราก็จะพูดเดี๋ยวเดี๋ยวเราฟังดูเดี๋ยวก็รู้แต่เราจะพูดถึงพื้นดวงรวมมาด้วยในการทำนายสมัยก็เริ่มเลยนะครับผม พื้นดวงราศี ธนูเป็นยังไง ราศีธนูเป็นราศีเห็นไหม ผมจะบอกว่าไพ่นี้มันหมายถึงการพูดคุยการพบปะการเจรจาอะไรต่างๆผมจะบอกว่าถ้าคุณคุย เรื่องงานเอาเรื่องงานก่อนนะคุณคุยเรื่องงานคุณคุยเรื่อง ธุรกิจคุณจะปิดจ็อบอะไรต่างๆที่สำคัญสำคัญ ราศีธนูคุยแป๊บเดียวก็ปิดงานปิดจ็อบได้ เพราะฉะนั้นคำว่าเก่ง ไม่กลัวแต่กลัวช้าอยู่ในราศีธนูอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นราศีธนูจึงบอกว่า คนเก่งคือราศีธนูแต่ไม่ได้ว่าเก่งไปหมดทุกเรื่องเช่นเก่งเรื่องการกระโดดยิมนาสติกเก่งเรื่องแบบ อะไรสารพัดอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมจะไม่พูดเรื่องไอ้ใต้ตรงนี้มากเกินไปนะแต่เราจะบอกว่าราศีธนูเก่งมากในเรื่องของการเนี่ย คุยเรื่องเกี่ยวกับเอกสารสัญญาคุยเรื่องของการ เซ็นนายหน้าคอนโด หรือแม้กระทั่งการติดต่อชาวต่างชาติ เพราะไพ่นี้หมายถึงการติดต่อคบค้าสมาคม เกี่ยวชาวต่างชาติต่างภาษา หรือบางทีก็เรื่องของการที่ดิวอะไรยากๆ เช่นสมมติว่าไอ้หมอเนี่ยมันเป็นคนคุยยากมากเลย ใครๆก็ไปคุยมันไม่ได้ มันเป็นคนแยกเขี้ยวใส่ แต่ราศีธนูคุยแป๊บเดียวเนี่ยเซ็นเอกสารสัญญาแกลกจบเนี่ยก็คือปิดดิวจบไอเนี่ยไปคุยกับแม่รู้เรื่องไปคุยกับพ่อรู้เรื่องเซ็นจบแป๊บเดียวก็เออคุยแทนเรียบร้อยแล้วเนี่ยแหละจะเป็นคนที่เก่งในการพูดคุยมากๆ แต่จริงๆแล้วลึกๆของราศีธนูเป็นยังไง เป็นคนที่ บางทีชอบเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลได้เหมือนกันบางคนนะ เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าบางทีก็ ถ้าเราเห็นในใจลึกๆของเขาบางคนเป็นคน introvert แต่บางคนก็ไม่เป็นแล้วแต่คนด้วย แต่ว่าเป็นคนที่ถ้าเกิดสมมติว่าให้อำนาจอยู่ในมือเขา สมมติว่าสามีมีอำนาจมากเลย แต่สามีไม่ใช่ราศีธนูนะ แต่ไอตัวผู้หญิงอ่ะเป็นราศีธนู แต่ถ้าเกิดสามีกำลังกดขี่เขาข่มเหงเขากดขี่เขาข่มเหงเขา ถ้าวันใดวันหนึ่งเกิดปักไปขึ้นมาไม่อยู่แล้ว ราศีธนูที่เป็นผู้หญิงจะขึ้นมาคุมอำนาจ แล้วลูกๆพี่น้องอะไรต่างๆที่อยู่ในอำนาจราศีเอ้ยอยู่ในอานัตของสามีคนนี้ จะเป็นยังไง ราศีธนูจะกุมอำนาจจะกุมอำนาจได้ พอกุมอำนาจเสร็จบ้าอำนาจ มุทะลุเราก็ยังจะใช้อำนาจหลายคนนะที่ผมเห็นราศีธนูที่กุมอำนาจได้ คือจู่ๆมีอำนาจขึ้นมาอยู่ในมือ ใช้อำนาจไปในทางที่ผิดครับ บางทีก็อาจจะบ้าอำนาจเลยอย่างที่ผมพูด แต่ราศีธนูจริงๆแล้วเป็นคนที่ ถ้าส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครไปทำอะไรกันนะเขาจะไม่บ้าอำนาจหรอก อืม ต้องบอกก่อนราศีธนูจริงๆแล้วเป็นธาตุไฟ ธาตุไฟที่คุกรุ่น ไฟที่เหมือนกับไฟที่โหมกระหน่ำแล้วลมพัด เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าราศีธนูเนี่ยเป็นธนูที่ยิงออกไปแล้ว มันไม่ย้อนกลับมา ถ้าเกิดใครทำให้เขาโกรธโมโหเครียดแค้น เขาจะไม่ไว้หน้าเลย ถ้าบางทีไม่ได้ไปโต้ตอบทะเลาะกันรุนแรง ก็อาจจะ ตัดสัมพันธ์แล้วก็ห่างหายไปเลย แล้วก็ตัวเองก็ไปต่างประเทศไปแดนไกล แล้วก็ไม่กลับมาเยียวยาคนนั้นอีกเลย ผมจะใช้คำนี้เลยนะ ราศีธนูไม่ใช่แค่เรื่องของสามีที่ว่าเขาจะสมมติสามีเป็นคนไทยแล้วทำให้ราศีธนูโกรธแล้วก็ตัดขาดแยกกันไปเลย บางทีผมขออนุญาตพูดนะ บางทีคนที่เป็นบุพการีแท้ๆ ถ้าเกิดทำให้ราศีธนูบางคนโมโหจริงๆนะ ก็ตัดขาดแยกย้ายกันไปได้เหมือนกัน แล้วก็ไปต่างประเทศไม่กลับมาอีกเลย ทำไมผมถึงพูดคำว่าต่างประเทศบ่อย เพราะราศีธนูเป็นราศีนักบุกเบิก พอถ้าเกิดคุณยิงธนูไปไกลคุณยิงไปไกลมาก มักจะมีเรื่องเดินทางหรือดวงเกี่ยวกับต่างประเทศ บางทีได้สามีต่างชาติต่างภาษาต่างแดน หรือไปใช้ชีวิตอยู่แดนไกลต่างประเทศ ถ้าคุณไม่มีใจจะกลับมาอีก หรือไม่มีใจคิดจะกลับมาในประเทศเดิม บางทีคุณไปเตลิดเลยนะ ไปตะ ไม่พูดนะ ไปที่ต่างประเทศแล้ว ไปที่นั่นแล้วไม่กลับมาประเทศไทยเลย คุณก็คงรู้ว่าหมายความว่าไง นะครับผม นะครับนี่คือลักษณะราศีธนูแต่จริงๆแล้วไพ่ใบนี้หมายถึง มันดูเหมือนเป็นไพ่แต่งงานที่ดีนะ การเซ็นเอกสารเซ็นเช็คแต่งงาน ร่วมหุ้นธุรกิจคุณทำได้ดีทั้งหมดและบางทีการหาคู่คุณหาคู่เก่งด้วยคุณเป็นคนที่มิตรสัมพันธ์ ดีสัมพันธไมตรีดีการที่พูดคุยของคุณคุณเป็นคนขออนุญาตพูดก็เราก็ติดก็ดีเป็นคนที่มีเสน่ห์บางทีหวานเสน่ห์อะไรต่างๆผู้ชายโหหลังห้องหน้าห้องอะไรเนี่ยเต็มไปหมดบางทีมันเราลุมจีบคุณเนี่ยแหละไม่ว่าจะผู้ชายผู้หญิงแต่บางทีไม่สมหวังในความรักขออนุญาตถือวิสาสะพูดหลายคนไม่สมหวังในความรักบางทีต่อให้แต่งกัน มีลูกด้วยกันแต่ก็หัวปีท้ายปีแล้วแต่แต่ว่าบางทีก็กับสามีกับภรรยาบางทีมันมีเรื่องอะไรนิดหน่อยๆที่ไม่ลงรอยกันบางคนบอกว่าอ้าวเป็นเพราะฉันมีเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลหรือเปล่านั่นก็ส่วนหนึ่งแต่มันจะมีเรื่องแปลกๆที่ทำให้คุณหงุดหงิดกับความรัก ส่วนใหญ่เรื่องพวกนี้ต้องแก้ด้วยการธรรมะ ถ้าคุณไม่มีธรรมะในหัวใจ มันจะ จมลงยากก็คือจมไม่ลงนั่นแหละและบางทีมันมีปัญหาเรื่องอะไรเงี้ยวเง่าเกี่ยวกับความรักเยอะ และบางทีอยู่เป็นโสดหลายคนหรือบางทีก็อาจจะ ผิดหวังในเรื่องของความรักนี่คือข้อเสียของราศีธนูหลายๆท่าน ผู้ชายยังพอทำเนาเพราะผู้ชาย เดี๋ยวจะพูดต่อแต่ว่าผู้หญิงเนี่ยหนักเลยเพราะผู้หญิงเป็นเพศที่ ส่วนใหญ่แล้วจะ เขาเรียกว่าอะไรอะดูแลตัวเองไม่ค่อยเก่งดูแลตัวเองไม่ค่อยได้ถ้าเกิดหากปราศจากคนที่ เข้าใจแต่ถ้าเป็นผู้ชายนี่คือถ้าเป็นราศีเนราศีธนูยิ่งด้วยนะมันไปไกลคือมันบอกว่ามันตัดแล้วตัดเลยแต่ผู้หญิงก็เป็นคนใจแข็งเหมือนกันแต่บางทีก็ความคิดของผู้หญิงที่อ่อนแอในบางครั้งทำให้เสียหายได้หลายอย่างเกี่ยวกับเรื่องความรักจึงบอกว่าถ้าคุยกันได้คุยกันนะครับสำหรับคนที่ยังมีโอกาสและช่องทางที่ยังปรับปรุงตัวเองได้อยู่ถ้าสมมติมันเลิกกันแล้วหรือว่าอะไรแล้ว ก็เป็นเรื่องของชะตากรรมนะครับผม อ่าโอเคแต่คุณต้องมีธรรมะผมใช้คำนี้ แต่เรามาดูเราพูดถึงพูดถึงพอแล้วแหละแต่ยังไงคุณมีดวงต่างประเทศแน่นอน ไม่ว่าตลอดชีวิตของคุณอาจจะมีสิทธิ์ไปเดินทางต่างประเทศหรือไปอยู่ นี่คือส่วนมากที่เห็นมานะโอเควันนี้ผม พูดนานไปเหมือนกัน แต่รีบพูดเลยแต่ว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่สองคนเอา ถ้วยชนกันมันหมายถึงการจัดพิธีแต่งงานเซ็นอะไรต่างๆเซ็นสัญญา เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าถ้าเป็นดวงจรดวงจรเมื่ออดีตที่ผ่านมาเมื่อไม่นานมานี้คืออะไรก่อนที่จะถึงเดือนตุลา มันหมายถึงคุณอาจจะ ถ้าสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่นะ เอาคนที่ยังไม่มีคู่ก่อน หรือว่ามีคู่ไปแล้วเลิกไปแล้ว หรือบางคนที่อาจจะยัง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยังไม่แต่งงานเลยแล้วแต่นะ แสดงว่าจะมี การได้เจอหุ้นส่วนชีวิต ใช้คำนี้นะ หุ้นส่วนชีวิต ที่เข้ามา เมื่อไม่นานมานี้ อาจจะมีหุ้นส่วนชีวิตหรือได้ร่วมหุ้นทำอะไรบางอย่าง เซ็นเอกสารสัญญานะครับผม เซ็นเอกสารสัญญาในที่นี้อะไรก็คือหมายถึงว่าลงนามทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ร่วมหุ้นทำอะไรก็เกี่ยว หมายถึงว่าคุณอาจจะร่วมหุ้นกับใครสักคนหรือว่าร่วมสังคมดีๆก็ได้ ดื่มกินกับใคร อย่างเช่นสมมติว่าคุณอาจจะไปพบกับสังคม community communicate ดีๆ เช่น แต่ว่าคุณไม่เคยมีเพื่อนเลย แต่น้อยนะราศีธนูไม่มีเพื่อนเลย มันจะต้องมีเพื่อนได้อย่างแน่นอน เพราะราศีธนูเป็นคนเข้าสังคมเก่ง อันนี้ผมรีบพูดไปเลยนะ อาจจะพูดลวกๆไปบ้าง เพราะวันนี้ที่อัดคลิปมานี่กระชั้นชิดมาก แต่ว่าไพ่ใบนี้ที่ยังบอกว่าราศีธนูมีสิทธิ์ที่จะมีความรักหนึ่งนะ สองก็คือ มีการเข้าร่วมหุ้นส่วนทำธุรกิจกับใคร ได้ทั้งหุ้นส่วนชีวิตและหุ้นส่วน ธุรกิจ แล้วก็อย่างที่สามคือร่วมสังคมอะไรต่างๆ อย่างที่สี่ถ้าเกิดใครที่มี เขาเรียกว่าอะไรเซ็นเอกสารสัญญาก็อาจจะได้เซ็นเอกสารสัญญาอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ต่อไปก็คือแต่งงาน แต่มาดูไพ่ใบตุลา เป็นการทำนายโดยรวมบางคนอาจจะมีเหตุบางอย่างที่นอกเหนือจากนั้นนะ ที่ยังไม่ ผมไม่ได้พูด แต่มันก็ หนีไม่พ้นประเด็นเหล่านี้ แต่เรามาดูเดือนตุลาว่าเป็นยังไง วันนี้ติดอ่างนะครับผมก็รีบพูดไปหน่อยก็เลยติดอ่างนะครับผม แต่จริงๆมาเดินดูดู ดูเดือนตุลา วันนี้ที่พูดจริงๆ เพราะว่าคลิปมันมันจะหมดเดือนอยู่แล้วลืมดูวันที่ ก็เลยอัดอัดกระชั้นชิดไปหน่อย อ่า แต่ว่าวันนี้ก็เย็นมากนะที่อัดเนี่ย จริงๆไพ่ใบนี้เนี่ยมันหมายถึง อันนี้ก็ด้นสดด้วยนะ ผมด้นสดตลอดนะ ผมแทบจะไม่ได้ดูสคริปต์เลยนะเรื่องเกี่ยวกับไพ่ จริงๆเดือนตุลาคมเนี่ย เอาเดือนตุลาคมแล้วเพราะนี่คือเดือนตุมันจะถึงแล้วด้วยนะ อ่า สามดาบปักหัวใจ จะบอกว่า ถ้าใครมีคู่แล้ว ระวังเรื่องที่ทะเลาะกันแบบ ไม่ทันตั้งตัว พยายามรักษาความสัมพันธ์ของคุณกับคู่ไว้ให้ดีๆ ถ้าไม่ใช่คู่เป็นไร ถ้าไม่ใช่คู่ก็ระวังเรื่องเกี่ยวกับการทะเลาะกับหุ้นส่วนธุรกิจ ถ้าใครที่มีครอบครัว ครอบครัวในที่นี้ไม่ใช่เรื่องคู่ ครอบครัวในที่นี้อย่างเช่นพ่อแม่พี่น้องญาติเพื่อนฝูงอะไรต่างๆทั้งหมดทั้งมวล ระวังเรื่องของการ ทะเลาะกันทันหัน การผิดใจกัน แม้แต่กับเรื่องสัตว์เลี้ยงของตัวเอง ทำไมถึงพูดเรื่องสัตว์เลี้ยง การโดนหมากัด การโดนแมวข่วน การเรื่องแบบทะเลาะวิวาท กับสัตว์ พวกอะไรอะ พวกแบบว่าโดน อะไรทำร้าย โดนงูเงี้ยวเขี้ยวขอ เพราะว่านี่คือเรื่องของการกระทบกระทั่ง โดนตัวอะไรแบบใช้ ของแข็งของมีคมทำร้ายคุณ หรือแม้กระทั่งไปโดนเอง เช่นสมมติว่าโดนรถ ไม่พูดนะ โดนรถแบบปั้งปั้งอะไรเงี้ย อืม ใช้คำเนี้ย เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าระวังให้ดีเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ มันอาจจะโดน อุบัติเหตุ พูดเลยนะ อุบัติเหตุอะไรที่ร้ายแรง หรืออาจจะไม่ร้ายแรง เล็กน้อยก็ได้ถ้าดวงคุณดี ทำบุญเยอะๆ เนี่ยจึงบอกว่าเดือนตุลาคมระวัง พวกที่กระทงกระแทก ขาหง <laughs> อะไรก็ให้ระวังหน่อย แต่ว่ามันหมายถึงการกระทบทางจิตใจได้ด้วย ถ้ายังไม่มีคู่เป็นไง ยังไม่มีคู่แบบคบกัน girlfriend boyfriend ให้ระวัง ระวังเหมือนกัน ระวังหมายถึงว่าเรื่องเกี่ยวข้องการผิดใจกันแบบเรื่องงี่เง่าๆก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้นะครับผม ถ้าคุณผ่านเดือนตุลาคมนี้ไม่ได้จะเป็นยังไงสำหรับเรื่องคู่ครองหรือเรื่องอะไรต่างๆ อันนี้ที่พูดไปหน่อยก็ขออภัย หมายถึงว่าคุณจะพบกับ The World อันนี้ดีดพอสมควรนะ คิดอะไรมาผมไม่รู้ อันเนี้ย The World The World มันหมายถึงนี่ The World มันหมายถึง ความสงบสุขที่แท้จริง เขาเรียกว่า ยูโทเปีย ใครเข้าใจความหมายของยูโทเปีย หรือใครไม่เข้าใจ จะบอกว่ายูโทเปียก็คือความสุขแบบนิรันดร์แบบขึ้นสวรรค์ แบบว่าถือพวงมาลาถือแบบเห็นไหมพวงมาลาล้อมรอบผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้หมายถึงว่าเขามีความสุขแล้ว เขาแบบว่าเขาไม่ต้องกังวล ก็มีความสุขแบบไม่ต้องคิดเรื่องอะไรอีกแล้ว มันหมายถึงว่าจากการที่เซ็นเอกสารสัญญาหรือว่าอาจจะตกลงร่วมมั่นร่วมแต่งงานร่วมเซ็นอะไรบางอย่าง กับ ระวัง ในช่วงเดือนตุลาบางคนบอกว่าดีใจจะได้แต่งงานแล้ว จะได้เซ็นเอกสารธุรกิจจะไปดีทุกอย่างจะดี ทุกอย่างจะโอเค ดูเหมือนว่าจะดีแต่ระวังภัยในเรื่องเดือนตุลาที่ทำให้ไม่แน่นอนในช่วงเดือนตุลาได้ แต่พอเลยเดือนตุลารุ่งครับ หวังอะไรไพ่นี้หมายถึงสมปรารถนาทุกอย่าง คุณหวังอะไรล่ะ คุณหวังอะไรไว้สำเร็จทุกอย่าง โอเค จบ มันเป็นไพ่ของความสำเร็จนะครับผม ถ้าใครที่อยากไปต่างประเทศใบนี้สมหวังแน่นอนในช่วงหลังเดือนตุลาได้ไปต่างประเทศ ถ้าอยากไปนะ บางคนไม่อยากไปก็อย่าไปฟัง ก็ไม่ต้องฟัง ไม่ต้องฟังผมก็ได้ แต่ถ้าใครอยากจะไปต่างประเทศก็ใบนี้มันคือดีแหละ นะ ใบนี้มันก็คือดี นะครับผม ใบนี้คือได้ไปต่างประเทศสมใจ มันเป็นไพ่ของการได้ไปต่างประเทศเลยแหละ ไอ้ไพ่ The World เนี่ยมันเป็นไพ่ของการได้ไปต่างประเทศ ไพ่ได้ไปต่างประเทศสมใจ ไพ่ของความโชคดีในเรื่องของความสำเร็จคุณหวังอะไรไว้คุณได้หมด จะหวังธุรกิจสำเร็จเรื่องการแต่งงานหรือเรื่องความรักได้แต่งงานกับโรเบิร์ตได้แต่งงานกับอะไรต่างๆอุ้ยสำเร็จหมดนะครับผมไพ่แห่งความสำเร็จจบไปแล้ว ใครที่ต้องการดูลายมือไพ่ยิปซีกับผม ติดต่อมาได้ที่ไลน์ดีทาระสองหกต้นข้อความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่างนะครับผม ไอ ดี tharush สองหกใต้ข้อความด้านล่างอยู่ทุกด้านล่างผมทิ้ง ไอ ดี ไว้ด้านล่างนะครับผม ไอ ดี tharush สองหกดูผ่านทางโทรไลน์สดๆส่วนตัวดูผ่านทางโทรไลน์ไลน์ดีนะครับผมดูผ่านทางสดๆโทรไลน์โทร call กันนะครับผม ดูให้สดๆผมดูไม่เหมือนหมอดูคนอื่นแน่นอนผมดูสดๆผ่านทางโทรไลน์ดู call ดูสดผ่านทางโทร call นะครับผมหรือจะมีวิธีหนึ่ง Line โอ อาร์ ไอ้ Line โอ เอ นะครับไม่รู้พูดผิดด้วย Line โอ เอ เป็นลิงก์ใต้ข้อความด้านล่างคลิปเหมือนกัน ไลน์แค่ทักเข้ามามันก็เด้งมาเลย ทาง Line โอ เอ นี่มันเป็นลิงก์แค่ทักลิงก์เข้ามามันก็เด้งมาแล้วแต่ Line ทักสองหกเนี่ยมันต้องมีพิธีรีตองหน่อยคือมันมันต้องพิมพ์ มันต้องพิมพ์เข้ามา Line ทารัสสองหกมันต้อง add add เพื่อนเข้ามาทำเป็นนะอืม ไม่ยากหรอก จะบอกว่า ไลน์เนี่ยสองอย่างนี้ก็คือจะเข้ามาทางไหนก็ได้ถ้าเป็นไลน์ทารัสสองหกมันจะเป็นเพื่อนกันถ้า Line โอ เอ เนี่ยมันเป็นธุรกิจมันจะเป็นแบบธุรกิจหน่อยนึงแต่ ไลน์ทารัสสองหกเนี่ยมันจะ เอ่อรับเพื่อนได้จำกัดครับผมแต่ Line โอ เอ มันรับได้ไม่จำกัด นะครับผม ดูสามอย่างลายมือพี่ซิงโอเฮงสามอย่างแบบส่งลายมือมาส่งมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดก็ทักเข้ามาได้นะครับผม ผมก็เป็นคนแบบ พูดเร็วนะอืม มีวิธีหนึ่งคือที่สำนักงานลายมือพี่ซิงโอเฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบเต็มที่ที่สำนักงานชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับผมสี่อย่างจุใจแต่โค้ดกันยาวๆโค้ดกันตัวผมเป็นโค้ชและเป็นหมอดูลายมือพี่ซิงโอเฮง แล้วก็ตัวเลขด้วยสี่อย่างจุใจนะครับผมแบบ วี พี ที่สำนักงานใครที่ต้องการมาหาที่สำนักงานแบบตัวๆไปเลยก็ได้นะครับผม หรือจะเป็นแบบ V ลายมือพยิซีจำกัดเวลาที่หนึ่งชั่วโมงครึ่งแบบธรรมดาสองแบบแบบ วี ไอ พี กับแบบธรรมดาที่สำนักงานขอโลเคชั่นขอที่อยู่มาได้ถ้าใครต้องการมาที่สำนักงานนะครับผมปรึกษาเรื่องการงานการเงินโชคลาภความมั่งคั่งร่ำรวยและความรัก นะครับผมหรือจะปรึกษาเรื่องใดๆก็แล้วแต่มาที่สำนักงานได้ตัวตัวนะครับผม ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเป็นกำลังใจด้วยวันนี้ขอลาท่านเพียงเท่านี้ก็ฝากกดติดตามกด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่จะส่งไปเรื่อยๆวันนี้ลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ